สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขุสุคนสมุนไพรบ้านๆการเกษตร สวัสดี ปีใหม่ไทยในวันที่ 13 เมษา มาพร้อมกับโควิดระลอก 3 อย่างรุนแรงรุนแรง ตอนนี้อย่าสิไปไสค่ะ อยู่บ้านกักโตอย่างเดียวค่ะ โรงพยาบาลก็อย่าสิไปเด้อค่ะ ปวดหลังปวดเอวก็หาสมุนไพรกินเอาอยู่บ้านเด้อค่ะเด้อ หรือไม่ก็หาสมุนไพรรักษาเจ้าของเองวันเถาะ ในการที่จะป้องกันตัวเอง แล้วก็ต้านโควิดมันเนาะพี่น้อง เอามา ผู้ใดปวดหลังปวดเอวบ่ต้องไปหาหมอ ตอนนี้หมอบ่รับ หาสมุนไพรจัดการกับเจ้าของเลย จวดจวดพี่น้อง จวดจวดกับเจ้าของเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือต้นพลูพี่น้อง ผู้ใดอายุ 40 ขึ้นไป บ่มีไผบ่รู้จักต้นพลูแล้วพี่น้องเด้อ ตอนน้อยๆนี่ข้าน้อยก็ลักเคี้ยวหมากอีแม่แล้ว อันพลูกิน อันพลูกินปาก เขาเอิ้นหมากกินปากบ่ เขาเอิ้นหยังฮึ อันปูนกินปาก เออ ปูนกินปากแล้วบ่ บานเพอเวอร์ ปากนี่ซาหมดเลยพี่น้อง <laughs> เอา แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิเอาไปเฮ็ดหยังนะ เฮาสิเอาไปแก้ปวดหลังปวดเอว ข้อเข่าเสื่อม กระดูกทับเส้นพี่น้อง ไป เฮ็ดจั่งใดไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง เฮาได้ใบพลูมาแล้วพี่น้อง ใบพลูจัก 30 ใบ แต่ว่านี่เอามาเฮ็ดเป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่างจักน้อยๆ เพราะเป็นแนวทางมันเถาะ ยอง ยอง บ่แม่นยองสิ เอิ้นบี บี บีหรือสิหั่นก็ได้ ตำซะไปที่นี่พี่น้อง เขาว่าผู้ใดตำครกเสียงดัง เฮ็ดกับข้าวแซ่บ ต้องเฮ็ด นี่พี่น้องเนาะ บัดทีนี้เฮาได้แล้วแม่นบ่พี่น้อง แล้วก็ผสมเหล้า อุ๊ย พอเหล้าจักหน่อยหนึ่ง สมัยโบราณนี่เขาเจ้ามักผสมเหล้าในการเป็นกระแสยา ใส่จุเลยพี่น้อง เพราะมันเป็นน้ำใช่ไหม เพราะมันแห้งหลายใช่ไหม อันนี้เหล้าข่อยใส่ใบเนียมหอมไว้ หอม หอมค่ะ แต่ว่าหันข่อยหลงซิม ข่อยว่าข่อยย่างวินเลยวะ นี่ เฮาก็ได้แล้วบ่ นี่ใบพลูนี่พี่น้อง มันสิมีฤทธิ์เป็นยาชา สังเกตเบิ่งว่าตอนเฮาเป็นเด็กน้อย เฮาลักเคี้ยวหมากแม่เนี่ย ปากเฮาสิชา แม่นบ่ แล้วก็มันก็มีฤทธิ์ในการแก้อักเสบ เพราะฉะนั้นแล้ว ปวดหลังปวดแอวกระดูกทับเส้น เฮาก็เอาไปพอกตามที่เฮาเป็นนะ อย่างปวดหลังเนี่ย สิพอกให้เบิ่งก็บ่คือดอก กะพอกตามมือให้เบิ่งซี้แล้วกัน พอกไว้จั่งซี้ ถิ่มไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่ง พอกไว้จั่งซี้นะ พอกตามหลังนะ ถิ่มไว้จักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง แล้วค่อยออก อาการปวดหลัง ปวดแอว กระดูกทับเส้น ข้อเสื่อม สิค่อยๆ หายไป ก็เฮ็ดติดต่อกันไปจนกว่าอาการมันดีขึ้นน่ะพี่น้อง มันว่าเฮ็ดเทื่อเดียวแล้วมันเป็น แล้วมันเซาเลย มันก็บ่แม่น มันบ่แม่นยาวิเศษปานนั้น แต่ว่ามันบ่มีผลข้างเคียงกับร่างกายเฮาแม่นบ่พี่น้องเนาะ ก็ฝากไว้ก็สำหรับสมุนไพรบ้านๆ การเกษตรพี่น้อง มีหยังก็ติชมมาเด้อค่ะ ว่าเฮ็ดเป็นจั่งใด เว้าเป็นจั่งใด ฮู้เรื่องฮู้ราวบ่ จั่งซี้แหมพี่น้อง ก็ให้เป็นกำลังใจให้แหน่ค่ะ ก็อยากสิลองนำสิ่งสมุนไพรที่ดีๆ สิ่งสมุนไพรในบ้านเฮาเนี่ย บอกกล่าวท่านผู้ชมมันเถาะ บางเทื่อผู้ใดบ่ฮู้ บางเทื่อผู้ใดฮู้ก็มาคอมเมนต์แหน่ค่ะว่ามันบ่แม่นหรือบ่ถูกจั่งซี้แหมพี่น้องเนาะ ก็ฝากไว้สำหรับสมุนไพรบ้านๆ การเกษตรจ้ะ มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี แล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ